ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะหล่อๆอีกแล้วนะคะ สวยดูดีทุกคันเลยค่ะทุกท่านถูกใจคันไหนมีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนั้นๆ สามารถนัดหมายไปดูตัวจริง ไปตรวจสอบรถและเอกสารโดยตรงกันได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านต้องนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยค่ะ รถ toyota vigo ปี 08 เครื่อง 2,500 ซีซี คันนี้เป็นปี 08 นะคะ ราคา 149,000 บาท รถสวยสีสันดูดี สภาพพร้อมใช้งานค่ะ แอร์เย็น ภาษีเต็ม เล่มชุดโอนมีครบนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นมือหมุน พวงมาลัยเป็น power ค่ะ 149,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ ถูกใจคันนี้รถอยู่ในอำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะ มีเบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปนะคะ เน้นโทรติดต่อโดยตรงเท่านั้นค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านต้องไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ